รถยนต์ไป ไปเพชรนะ เอ้ย ไปวังซองนะ ไป อีบาม
Jag kan sitta lite. Det är bara lite varmt.
อู้
Sitt nu, vi åker. Nu är det lugnt.
ร้อนดาก <laughs> มอ ร้อนจนหอยไหม้แล้วนี่
Steka hoj.
เออ กินแล้วหอยแล้วบ่สเตียกกันแล้วเว้ย ไป แม่น เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย สิริ <laughs> ขึ้นนอนเปล่าวะ <laughs> เอ้า นู่นนะ อีอี แว้นแล้วครับ แว้นแล้วครับ <laughs> Man kan ha i Sverige, jag kan ha det, lämna mat. Eller handla skog och centrum. Wow.